นี่คือโจชัวเค ข้อพระคัมภีร์ที่เราจะศึกษากันในวันนี้คือ ปฐมกาลสองต่อแปดลบสิบเจ็ด ยอห์นสิบสี่ต่อสองลบสาม ครั้งนี้ฉันอยากจะใช้เวลาสักครู่เพื่อคิดเกี่ยวกับข้อพระคัมภีร์ภายใต้หัวข้อว่า สวนเอเดนและนักบุญ ประการแรกเป็นสถานที่แห่งสันติและพระพร ปฐมกาลสองต่อเก้า พระเจ้าประทานต้นไม้ที่สวยงามและเหมาะแก่การกินในสวนเอเดน นอกจากนี้ ปฐมกาลสองนาฬิกาสิบนาทียังมีแม่น้ำสี่สายไหลมารดน้ำสวนเอเดน แม้ว่าคำอธิบายเหล่านี้จะเป็นคำอธิบายสั้นๆ แต่เราสามารถจินตนาการถึงความอุดมสมบูรณ์และความสงบสุขของสวนเอเดนได้อย่างเต็มที่ อาดัมคงเพลิดเพลินกับการเดินไปรอบๆสวนที่สวยงามและสงบสุขนั้นอย่างเต็มใจ สถานที่แห่งสันติและพระพรแห่งนี้ คือสถานที่ที่เตรียมไว้สำหรับบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่เดินร่วมกับพระเจ้าในปัจจุบัน ดังนั้นสำหรับพวกเราผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อและเดินร่วมกับพระเจ้า มีสันติสุขที่แท้จริงที่ผู้คนในโลกไม่รู้จัก และความสุขของโลกไม่สามารถให้ได้ นั่นเป็นเพราะเรามีสถานที่แห่งชีวิต คือสวนเอเดน ซึ่งเป็นสถานที่แห่งสันติ และพระพรที่พระเจ้าประทานให้ ในความหมายนี้ พระคริสต์ในยุคพันธสัญญาใหม่ได้ตรัสไว้ในพันธสัญญาใหม่ ยอห์น สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ว่า เราให้สันติสุขแก่ท่าน เราไม่ได้ให้สันติสุขแก่ท่านอย่างที่โลกให้ ถูกต้องแล้ว สันติสุขที่โลกให้นั้นเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมชาติ และเปลี่ยนแปลงได้ แต่สันติสุขที่นักบุญของเราได้รับด้วยความช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระคริสต์นั้นเป็นนิรันดร์และไม่สั่นคลอน ดังนั้นเราต้องดำเนินชีวิตอย่างสวยงามในสายพระเนตรของพระเจ้า เพื่อที่เราจะได้เพลิดเพลินกับสันติสุขและพรของสวนเอเดนฝ่ายวิญญาณที่ไม่สั่นคลอนตลอดไป ประการที่สอง มีสถานที่ที่มีรั้วป้องกันหากเราจินตนาการถึงสวนเอเดนอย่างเงียบๆและระมัดระวัง คำว่า สวน จะทำให้เรานึกถึงภาพสวนสาธารณะเล็กๆที่สวยงาม และเราสามารถเดาได้ว่ามีรั้วอยู่รอบสวน กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือสวนถูกกั้นจากสิ่งแวดล้อมโดยรอบด้วยรั้ว และอาดัมซึ่งอาศัยอยู่ในสวนก็ได้รับการปกป้อง ในทำนองเดียวกัน สถานที่แห่งชีวิตที่เราในฐานะนักบุญได้รับจากพระเจ้าก็มีรั้วที่สร้างขึ้นเพื่อปกป้องเรา รั้วนั้นมีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้บาปของโลกเข้ามารุกราน และเพื่อป้องกันไม่ให้นักบุญออกจากสถานที่ที่ได้รับมอบหมาย ดังนั้นหากเราไม่ข้ามรั้วป้องกันเราก็สามารถใช้สิทธิทางจิตวิญญาณและทางกายที่ได้รับมาเพื่อสถานที่แห่งชีวิตของเราอย่างเต็มที่ ประการที่สาม เป็นสถานที่ที่มอบความรับผิดชอบให้ ปฐมกาล สองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที พระเจ้าทรงอนุญาตให้อาดัมมีทุกสิ่งในสวนเอเดน แต่ทรงสั่งอย่างเคร่งครัดไม่ให้กินผลไม้จากต้นไม้แห่งความรู้เรื่องดีและชั่ว นี่คือกฎขั้นต่ำที่มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในสวนเอเดนต้องปฏิบัติตาม กล่าวอีกนัยหนึ่งสถานที่แห่งชีวิตที่พระเจ้าประทานให้กับบรรดาธรรมิกชน คือสถานที่ที่พวกเขาสามารถเพลิดเพลินกับสันติสุขที่แท้จริง ปราศจากการจำกัดใดๆ แต่มีความรับผิดชอบขั้นต่ำที่กำหนดขึ้น นั่นคือการเชื่อฟังพระวจนะ และรักษาความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อนกับพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น สวนเอเดนจึงไม่ใช่สถานที่แห่งความวุ่นวายที่ความเกียจคร้านและความตามใจมนุษย์ครอบงำ แต่เป็นสถานที่ที่ความสัมพันธ์แห่งความรักและความเป็นเพื่อนที่สวยงามและความสัมพันธ์แห่งพันธสัญญา ที่แน่นแฟ้นกับพระเจ้ายังคงดำรงอยู่ แม้กระทั่งทุกวันนี้ พระเจ้าก็ยังทรงมอบสถานที่แห่งชีวิตที่ล้นเหลือด้วยความอุดมสมบูรณ์และความสงบสุขให้กับบรรดาธรรมิกชนที่แท้จริง เช่นเดียวกับสวนเอเดน สถานที่นั้นสวยงาม และยังเป็นสถานที่ที่การแทรกแซงของพระเจ้า มีอยู่ด้วย ดังนั้นที่นี่จึงเป็นสถานที่ที่ความรับผิดชอบของมนุษย์ตามมาด้วย เช่นเดียวกับที่ว่าวสามารถเพลิดเพลินกับอิสรภาพในการบินบนท้องฟ้าได้ ก็ต่อเมื่อผูกไว้กับเชือกเท่านั้น เราซึ่งเป็นนักบุญต้องพยายามไม่สูญเสียความเชื่อมโยงกับพระเจ้า และรักษาอิสรภาพและสันติภาพที่แท้จริงที่เราสามารถเพลิดเพลินได้ต่อไป นักบุญของเราจะไม่ต้องทนทุกข์กับโศกนาฏกรรมของการสูญเสียสวนเอเดน ซึ่งเป็นรากฐานของชีวิตอันเป็นสุขอีกต่อไปเนื่องจากความไม่เชื่อฟัง